สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าแฟนผีทุกท่านเลยนะครับ ต้อนรับสู่กันโตน่าล่าข่าวแมนยูครับ ประจำวันจันทร์ที่ สิบห้า มกราคมครับ เรามาเก็บตก ห้า ประเด็นร้อนหลังเกมนะฮะ เมื่อคืนแมนยูเฉือนเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้ในเกมแดงเดือด เอฟ เอ คัพ สามต่อสอง เก็บตก ห้า เรื่องน่าสนใจจากเกมนี้กันหน่อยนะครับ ก่อนอื่นฝากเหมือนเดิมอย่าลืมกด sub ให้ผมด้วยครับ ปุ่มแดงๆข้างล่าง กด sub ให้กับกันโตน่าหน่อยนะครับ รวมไปถึงทางด้านของสปอนเซอร์ มียาธาตุจอมทองนะครับ ใครที่มีอาการกรดไหลย้อน ท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อย ติดต่อไปสั่งซื้อยาธาตุจอมทองผ่านช่องทางในภาพได้เลยนะครับหรือว่าจะเป็นยาถ่ายหนึ่งสองสามก็สั่งซื้อสะดวกเช่นเดียวกันครับ ผลิตจากสมุนไพร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีช่องทางขึ้นมาแล้วเป็น Facebook หรือว่าจะไปซื้อตามร้านขายยาชั้นนำทั่วไป ใกล้บ้านคุณก็มีเช่นเดียวกันนะครับ ไปที่ประเด็นแรกเลยครับ เหมือนเดิมก็คือการจัดทัพนะฮะ วันนี้แมนยูก็มาในระบบที่เน้นตัวหลักตามคาดนะครับ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นตัวจริงนะฮะ เพราะว่าเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมใหญ่นะครับ เกมที่แล้วเราเสมอกันมา ศูนย์ศูนย์ แฟนบอลยังคงแบบโอ้มันค้างคานะมันเกือบจะชนะได้แล้ว แต่ว่าดัน ศูนย์ศูนย์ เกมนี้ขอเน้นหน่อยแล้วกันนะครับ โซชาก็จัดให้ แล้วก็อาจจะไปเน้น rotate นักเตะในเกมหน้ากับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแทนนะครับ ในบอลลีก เพราะว่าเชฟฟิลด์ก็อาจจะเป็นงานที่ไม่หนักเกินไป ตอน line up โผล่มาก่อนเกมก็มีเซอร์ไพรส์นะครับ ก็คือบรูโน่ แฟร์นันด์สได้พักเป็นสำรองไปก่อนนะ ต้องพักสักที โดยที่ให้ฟานเดอร์เบกออกสตาร์ทตามคำเรียกร้องของแฟนบอลนะครับโดยที่ก็ดันป็อกบาลงมาเล่นตำแหน่งเก่าก็คือกองกลางตัวรับฝั่งซ้ายนะครับ ดูจาก heat map เนี่ยป็อกบายืนต่ำตลอดทั้งเกมนะฮะ แล้วก็จะมีการเติมขึ้นมาบ้าง มีการสลับมาเป็นปีกขวาช่วงท้าย แต่ว่าหลักๆเนี่ยแกจะยืนต่ำคู่กับแมคโทมิเน่ในค่ำคืนที่ผ่านมานะฮะ แต่อย่างที่บอกครับว่าถ้าเกิดนักเตะคนไหนที่ออกสตาร์ทยังเล่นไม่ออก ก็ยังมีสำรองที่พร้อมลงสนามหลายๆคนนะครับ ซึ่งก็เป็นขุมกำลังที่ดูโดยรวมแล้วเนี่ยพร้อมมากๆแล้วก็ดูมีแววจะชนะลิเวอร์พูลได้มากที่สุดในรอบหลายปีนะครับ ขุมกำลังเราดูเหนือกว่าเขาในเกมนี้ ก็น่าจะเป็นการประเดิมครั้งแรกสักทีนะ โซชาชนะคล็อปซะหน่อย ไม่เคยชนะคล็อปได้เลยนะครับ ที่พูดแบบนั้นก็เพราะว่าขุมกำลังของลิเวอร์พูลดูไม่ค่อยจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่มีฟานไดค์ ไม่มีเฮนโดที่เพิ่งจะเจ็บกล้ามเนื้อไปด้วย คล็อปเขาก็เลือกที่จะไม่เสี่ยงนะครับ เพราะว่าในลีกเขาก็ระส่ำระสายมาก จะมาส่งตัวหลักลงบอลถ้วย แล้วเจ็บเพิ่มเติมอีกมันไม่คุ้มนะฮะ แต่ถ้าดูโดยรวมเนี่ยลิเวอร์พูลก็มาชุดใหญ่พอสมควรนะครับ แค่ว่าจำเป็นต้องส่งดาวรุ่งลงบางตำแหน่งพวกรีซวิลเลียมส์นะครับลงมาเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวจริงคู่กับฟาบินโญเพราะว่าตอนนี้ไม่มีใครแล้วนะครับ แล้วก็มีเคอร์ติสโจนส์ที่เป็นปีกนะครับในเกมนี้ตัวจริงเลย แต่ก็ยังเป็นลิเวอร์พูลที่ขึ้นนำก่อนนะครับจากลูกชิปของซาร่า จังหวะนี้ต้องชม การจ่าย killer pass ของฟิมิโน่นะครับโอ้โหใจหลุดเลยลินเดเลิฟก็พลิกตัวไม่ทันนะครับแล้วเป็นซาร่าที่เข้าไปชิปใส่ทางด้านของเฮนเดอร์สันเข้าประตูไปเป็น หนึ่งศูนย์ อ้าวโดนนำก่อนอีกแล้วนะครับสำหรับแมนยูนะ อันนั้นคือเรื่องแรกนะครับ เรื่องที่สองก็คือเมสันกรีนวูดนะครับวันนี้อยากจะพูดถึงเด็กคนนี้สักหน่อย อันนี้เชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้สึกเหมือนกันในช่วงต้นเกมนะครับกรีนวูดมีโอกาสสับไก่สองครั้งแต่แทบไม่ได้ลุ้นเลยนะครับเพราะว่าแกตัดสินใจ ไม่ค่อยดีทั้งสองจังหวะนะครับ decision เนี่ยยังไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่ ยิงแบบไม่มีมุมก็ยังยิงนะครับ คือพอยิงไม่เข้าแล้วเนี่ยแรชฟอร์ดกับคาวานี่ที่วิ่งประคองมาก็แบบคอตกกันหมดนะครับจะไปโวยน้องมากก็ไม่กล้าเด็กมันยังดูซึมๆอยู่นะครับช่วงนี้คือเห็นได้ชัดว่าเหมือนกรีนวูดยังไม่ค่อยมีสมาธิในตอนนั้นนะครับยังตัดสินใจไม่ดีเท่าไหร่ซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่าสรุปแล้วกรีนวูดมีปัญหาอะไรอยู่ในใจหรือเปล่านะครับเพราะว่าตั้งแต่เกมที่แล้วที่ป็อกบายิง ให้เราชนะ ฟูลแลมไปได้กรีนวูดก็ไม่ได้เข้าไปเฮด้วยนะครับ คือยิงอย่างสวยเลยแล้วก็กรีนวูดก็เออเฉยๆเพื่อนๆเฮกันแต่ผมก็ไม่เฮนะเหมือนยังซึมๆอะไรอยู่นะครับอาจจะมีอาการจากพวก ชีวิตส่วนตัวอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ก็ไม่เป็นอันทราบได้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับเดี๋ยวรอโซชาบอกแล้วกัน แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าสุดท้ายกรีนวูดก็เรียกสติกลับมาได้นะฮะ bye bye ให้กับกล้องซะหน่อยนะครับยิงตีเสมอให้กับเรานะครับพาทีมกลับสู่เกมได้อย่างรวดเร็วอันนี้คือจุดแข็งของแมนยูในฤดูกาลนี้นะครับถึงแม้ว่าจะโดนนำไปก่อนแต่ก็มักจะทวงประตูคืนเร็วได้เสมอ ลูกนี้ต้องชมป็อกบาครับที่ไปตัดบอลหน้ากรอบฝั่งตัวเองมาได้แล้วก็เป็นฟานเดอร์เบกที่ออกบอลเร็วไปทางซ้ายให้กับแรชฟอร์ดนะครับกระชากสั้นๆยึกเดียวแล้วก็ตั้งป้อมเปิดข้ามสนามยาวๆให้กับกรีนวูดนะฮะ กรีนวูดพอเห็นป็อกบาตัดบอลได้ก็วิ่งตะบันมาตั้งแต่ หน้ากรอบเขตโทษนะครับ ซึ่งตอนแรกจังหวะนั้นมันเป็นการตั้งเกมของลิเวอร์พูลนะครับพอแมนยูสวนกลับไวเนี่ยทำให้เจมส์มิลเนอร์ต้องลงไปเล่นลงลงไปเล่นเกมรับแบบ cover ตำแหน่งคนอื่นให้ก่อนนะฮะก็ลงไปเป็นเซนเตอร์ตอนนั้นวิ่งลงไป แล้วก็กระโดดโหม่งจังหวะแรชฟอร์ดเปิดไม่ถึงครับบอลมันก็เลยเลยไปถึงกรีนวูด แล้วแกก็โอ้โหนิ่งนะครับทั้งการจับบอลลงทั้งการยิงก็ถือว่าคมมากเรียกสติได้เร็วนะครับลูกนี้ต้องชม ความเทพทั้งสี่จังหวะนะครับทั้งคนแย่งบล็อกบาร์ทั้งคนออกบอลเร็วให้กับ แรชฟอร์ดก็คือฟันเดอร์เบกนะครับคนแอสซิสต์แล้วก็คนยิงอีกนะฮะสี่จังหวะสี่เทพเลยนะฮะลูกนี้สวยมาก ประตูนี้ก็ทำให้กรีนวูดกลายเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่ยิงใส่ลิเวอร์พูลได้นะครับต่อจากเวนรูนี่ในปี สองพันห้า นั่นเองเอาสิไม่ธรรมดานะเจ้าหนูกรีนวูดนะครับ มาประเด็นที่สามครับ นี่ก็คือรูปแบบเกมที่ผมว่าคล้ายกันนะมีความคล้ายนะครับสำหรับลิเวอร์พูลกับแมนยู ต้องบอกว่าเกมสูสีกันพอสมควรนะครับแต่ว่าดูเหมือนแมนยูจะตั้งเกมได้ดีกว่าเกมแดงเดือดหนที่แล้วเล็กน้อยเราก็เน้นรัดกุมแล้วก็รอสวนกลับอยู่แล้วนะครับซึ่งเอาจริงๆเนี่ยทั้งแมนยูทั้งลิเวอร์พูลก็มีรูปแบบการเข้าทำที่บอกว่ามันก็คล้ายกันนะครับก็คือรอให้คู่แข่งเนี่ยมีข้อผิดพลาดแล้วก็เล่นเกมสวนกลับเร็วนะครับแค่ว่าเกมที่แล้วอ่ะเล่นอย่างเงี้ยแต่ไม่คมทั้งคู่แต่ว่าเกมนี้คมทั้งคู่นะครับยิงเอะหายไปเลย แล้วแมนยูก็พลิกมาเป็นฝ่ายขึ้นนำนะครับจากลูกเคาน์เตอร์อีกแล้ว ลิเวอร์พูลเสียบอลกลางสนามครับคาวานี่ก็ไปแย่งมาแล้วก็ตั้งบอลให้กับกรีนวูดกรีนวูดก็เปิดคืนให้กับพี่แรชฟอร์ด หลุดไปยิงครับลูกนี้เลยอย่างคมเป็น สองหนึ่ง นะครับ ลูกนี้คนที่พลาดจังหวะหนึ่งก็คือริสวิลเลียมส์ครับสกัดจังหวะ ที่สุดท้ายไม่โดนบอลบอลก็เลยหลุดไปถึงแรชฟอร์ดแล้วก็ยิงเข้าไปเลยก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดไม่ใช่ริสวิลเลียมถ้าเกิดเป็นพวก เฮนโดถ้าเกิดเป็นพวกอ่าใครอีก ฟันไดเนี่ยบอลก็อาจจะหลุดมาไม่ถึงแรชฟอร์ดก็ได้นะครับลูกนี้แต่ว่าโอเคเราก็ยิงไปต้องชมคนยิงด้วยเพราะยิงดีมากนะครับ ซึ่งลูกนี้ก็ทำให้แรชฟอร์ดยิงไปแล้วสี่ประตูนะครับจากห้าเกมแดงเดือดที่โอลด์แทรฟฟอร์ดโอ้ก็ถือว่าเป็นอีกคนที่ชอบยิงลิเวอร์พูลมากนะเจอลิเวอร์พูลนี่คือยิงตลอดนะครับ แต่สุดท้ายเราก็มาโดนตีเสมอ <laughs> โดนตีเสมอนะครับจากความผิดพลาดของตัวเองนี่แหละนะฮะ คือผมก็เข้าใจนะไอ้ feel ที่แบบว่าจะตั้งเกมจากหน้าปากประตูนะที่เราเคยเห็นกันนะที่ยืนเรียงกันนะครับผู้รักษาประตูคนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเฮนเดอร์สัน เด เค อาร์ เนี่ยแล้วก็มีเซนเตอร์แบ็กสองคนประคองเอาไว้กลัวจะเสียบอลนะครับแล้วก็ตั้งเกมขึ้นมา จะได้ไม่เสี่ยงแบบว่าเสียบอลให้คู่แข่งนะครับถ้าเกิดเปิดโยนยาวขึ้นมาเนี่ยแล้วเสียบอลให้ลิเวอร์พูลอีกเนี่ยมันจะเหนื่อยเวลาแย่งกลับนะฮะก็เลยตั้งบอลจากแดนตัวเองซะเลย แต่เท่าที่เราดูมาหลายๆเกมนะครับเรามักจะมีปัญหาจากอะไรแบบนี้คือเหมือนยังครองบอลได้ไม่เหนียวพอแล้วพอไปโดนคู่แข่ง press เดือดๆมักจะเสียบอลแล้วเป็นประตูตลอดนะครับหรือไม่ก็ต้องมาเสี่ยงเสียประตูตลอดแต่ว่าคราวนี้ลิเวอร์พูลคมนะฮะแล้วก็โดนจนได้ ก็ต้องไปปรับปรุงกันต่อนะครับไอ้พวกจังหวะบิวอัพจากหน้าประตูเนี่ยหรือไม่ก็เลือกอย่าเล่นดีกว่าอย่าเล่นเวลาที่ต้องมาเจอทีมที่มันขยัน press นะครับพวกแบบสเปอร์พวกลิเวอร์พูลไลป์ซิก เซาท์แฮมป์ตันอะไรพวกนี้นะครับเพราะมันมีโอกาสเสียบอลเยอะมากนะมันเสี่ยงมากนะครับแต่ลูกนี้ก็ต้องชมจังหวะที่มิลเนอร์วิ่งหลอกนะฮะวิ่งหลอกให้ฟันไดขออภัยหลอกให้ซาร่าตามมายิง ก็ต้องชมทั้งคนที่วิ่งหลอกแล้วก็คนยิงด้วยทำได้ดีนะฮะโอ้สองสองซะแล้ว แต่ก็มาประเด็นที่สี่ของเราครับโอ้โหลูกนี้มันประจักษ์ต่อสายตา ทั้งโลกว่าบรูโน่คือ สุดยอดของความเทพจริงๆนะฮะ คือตั้งแต่เริ่มครึ่งหลังเป็นต้นมาเนี่ยเหมือนแมนยูจะเริ่มแผ่วๆไปนะครับแล้วก็เปิดโอกาสให้หงเนี่ยเขาได้ตั้งเกมเยอะขึ้น ครองบอลนานขึ้น จนเราก็โดนยิงไปเป็น สองสอง เนาะตามหัวข้อที่แล้วนะครับ รูปเกมมันก็เริ่มไม่ดีอ่ะโซชาก็เลยจำเป็นต้องส่งบรูโน่กับเฟร็ดลงมาทำเกมต่อนะครับเพิ่มความแกร่งให้กับการบุกซะหน่อยแล้วก็ถอดฟันเดอร์เบกกับกรีนวูดออกไปนะครับบทบาทไม่ได้เยอะมากนะฮะ แล้วแมนยูก็มาได้ฟรีคิก เนี่ยแหละครับ จากคาวานี่ตรงหน้ากรอบเขตโทษของฝั่งลิเวอร์พูลนะครับ ซึ่งลูกนี้มุมมันก็น่าลุ้นนะเพราะมันมันก็แบบว่าเฉียงเฉียงขวามีตัวยิงยิงที่ดีหลายคนนะครับมีบรูโน่มีแรชฟอร์ดก็ยิงได้หรือว่าจะเป็นคาวานี่ก็จริงๆก็ยิงได้นะครับแต่ว่าระยะมันชิดเส้นมาก นะครับจะยิงให้คุกข้างกำแพงเนี่ยก็อาจจะยากนิดนึงแต่บรูโน่แกมองข้ามกำแพงไปแล้วครับคือแกกะจะยิงยัดเสาสองไปเลยคือรูมันมีแค่นั้นจริงๆนะเพราะว่ามันใกล้เขตโทษมากนะครับ และสุดท้ายบรูโน่ก็บรรจงครับยิงเข้าไปอย่างเทพนะครับ โอ้โหยิงใส่หงพาทีมชนะคงจะไม่มีอะไรฟินไปกว่านี้แล้วครับสำหรับเด็กผีคนหนึ่งนะโอ้โห นึกภาพไม่ออกเลยนะว่าบรูโน่จะฟินขนาดไหนนะครับคือแค่มุ่งหวังกับการเล่นแดงเดือดมานานมากแล้วแกก็ยิงได้เป็นประตูชัยด้วยคงจะฟินน่าดูนะครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยบรูโน่ก็ยิงบิ๊กซิกซ์มาครบทุกทีมแล้วนะครับก็มาจบที่ลิเวอร์พูลนี่แหละสุดยอดจริงๆนะ ซึ่งหลังจบเกมครับโซชาก็ออกมาให้สัมภาษณ์ ถึง จังหวะการยิงของบรูโน่ครั้งนี้นะครับเบื้องหลังฟรีคิกสุดสวย กลายเป็นประตูชัยโซชาก็บอกกับสื่อเขาบอกว่าเมื่อวานเนี่ยในระหว่างการฝึกซ้อมบรูโน่เพิ่งจะทราบว่าตัวเองเนี่ยจะไม่ได้ลงในเกมนี้นะครับคือจะโดน drop เป็นสำรองให้ได้พักสักที เจ้าตัวแกก็เลยแยกไปซ้อมยิงฟรีคิกเน้นๆอยู่ สี่สิบห้า นาทีนะครับคือซ้อมอยู่นานมากจนโซชาก็แบบเฮ้ยพอแล้วไปพักไปบรูโน่ก็แบบเฮ้ยเออก็ได้ก็ได้นะครับคราวนี้ก็ชัดเจนเลยว่าลูกที่แกยิงเข้าไปเนี่ย ไม่ได้ฟลุกอย่างแน่นอนนะครับตั้งใจซ้อมมาอย่างดีตั้งใจซ้อมมาอย่างเข้มข้นนะครับแล้วก็แสดงผลออกมาให้ได้เห็นกันในเกมวันนี้นะฮะคือ ความมุ่งมั่นของเขาเป็นประโยชน์กับทีมเสมอนะครับบรูโน่ แฟร์นันด์สแล้วลูกนี้ก็เป็นประตูชัยให้กับเราเฉือนชนะลิเวอร์พูลจนได้นะฮะ มาประเด็นสุดท้ายครับก็คือ ผลงานที่กำลังดิ่งของลิเวอร์พูลนะครับ มาพูดถึงคู่แข่งกันหน่อยนะฮะตอนนี้หงแดงก็เก็บชัยชนะได้แค่หกจากเจ็ดแมตช์หลังสุดทุกรายการนะครับและเกมที่ชนะมาเนี่ยก็คือการชนะทีมชุดเด็กของแอสตันวิลล่าด้วยนะครับที่วิลล่าเขาติดโควิดกันครึ่งทีมอ่ะก็เลยส่งชุดเด็กมาเจอลิเวอร์พูลนะครับแล้วลิเวอร์พูลก็ชนะมาได้ในบอลถ้วย ยังดีที่ว่าสามประสานแดนหน้าของพวกเขาเนี่ยยิงได้สักทีนะครับหลังจากที่ไม่ยิงมาในลีกติดต่อกันสี่เกมแล้วซึ่งนักเตะแนวรุกชุดนี้ก็เคยได้รับการยกย่องว่าเป็นแนวรุกที่อันตรายที่สุดในโลกช่วงหนึ่งแต่ตอนนี้ยังต้องเรียกฟอร์มเก่งกลับมาให้ได้นะครับ แล้วเกมหน้าพวกเขาเจองานใหญ่อีกนะครับเจอสเปอร์นะบทบี้กันในพรีเมียร์ลีกแล้วตัวหลักก็ไม่ได้พักด้วยนะครับเกมนี้เนี่ยเตียโก้ฟิมิโนซาร่ามาเน่อาริซงฟาบินโญ่พวกนี้ลงกันหมดเลยนะครับเกมหน้าเจอสเปอร์เนี่ยก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะ อีกคนหนึ่งที่อาจจะเป็นแพ้ในเกมนี้นะครับแฟนบอลอาจจะไม่อยากเห็นในเกมถัดๆไปก็คือเจ้าหนูรีสวิลเลียมส์นะครับที่ก็ต้องแบกรับความกดดันตลอดทั้งเกม แล้วก็ยังสร้างข้อผิดพลาด ครั้งสองครั้งใหญ่ๆด้วยนะครับก็คือลูกหนึ่งที่สกัดพลาดให้กับแรชฟอร์ดหลุดไปยิงกับอีกครั้งที่ทีมควรจะได้ลุ้นประตูช่วงทดเจ็บอ่ะคือตอนนั้นตามแมนยูอยู่ สองสาม ควรจะได้ลุ้นตั้งบอลขึ้นมาแต่ก็ไปเสียบอลหน้ากรอบเขตโทษให้กับบรูโน่ซะงั้นนะครับก็เจอจบเลย ค่อนข้างน่าเห็นใจสำหรับจุดนี้เหมือนกันแต่ก็นั่นแหละนะครับมันก็ต้องมีทีมที่ขุมกำลังไม่พร้อมกันบ้างนะครับบางทีใครทีมมันจริงๆนะครับเหมือนแมนยูแดงเดือดปีที่แล้วอ่ะไม่มีทั้งป็อกบาไม่มีทั้งแรชฟอร์ดที่เจ็บนะครับแล้วบรูโน่ตอนนั้นก็ยังไม่มาด้วยเราก็แพ้ไม่เป็นท่าเลยนะครับที่แอนฟิลด์ ศูนย์สอง ก็คราวนี้เป็นทีมของเราบ้างก็ชนะไปได้นะครับสามประตูต่อสองด้วยกันยิงกันมันเลยนะครับโอ้โหเกมที่แล้วจืดๆ ศูนย์ศูนย์ เกมนี้ยิงอุตลุดเลย แล้วจะบอกว่าเมื่อคืนเนี่ย ทำนายสกอร์เอาไว้นะครับ เล่นฟีฟ่าทำนายเอาไว้ดูครับผลสกอร์ที่ออกมา สามสอง ไอ้ยะ กันโตนาดรามุส ทำไปเล่นไปแม่นอยู่นะเนี่ยเออนะฮะ มาดูที่เรื่องที่ต้องอัปเดตกันนะครับก็คืออาการบาดเจ็บของมาคัสแรชฟอร์ด ตัวเปลี่ยนตัวออกนะครับช่วงท้ายเกมแล้วก็ให้มาร์เซียลลงมาแทน โซชาให้สัมภาษณ์นะครับว่าโอเคแรชฟอร์ดเจ็บเข่านะครับต้องเข้ารับการสแกนเข่าอย่างถี่ถ้วนอีกครั้งหนึ่งนะครับโอ้ถ้าเกิดอาการแบบนี้ก็มีแววจะได้พักในเกมหน้ากับเชฟฟิลด์นะครับพอแรชฟอร์ดก็ลงต่อเนื่องอยู่หลายเกมเหมือนกันนะเจ็บเข่าซะแล้วสำหรับมาคัสของเราขอภาวนาให้ไม่เป็นอะไรหนักมากแล้วกันนะครับขอให้หายไวๆอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องบอกกันก็คือเกมหน้าครับ เอฟ เอ คัพเกมหน้าเราจะโคจรไปเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับโดยที่เราจะได้เล่นในบ้านเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดนะฮะ ก็จะไปเตะกันในช่วงวันที่เก้าวันที่สิบ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ช่วงนั้นนะครับเดี๋ยวรอทางฝ่ายจัด confirm เวลาอีกสักทีนึงว่าจะเล่นวันไหนเอาให้ชัวร์นะครับ นี่ครับก็แมนยูเจอกับเวสต์แฮมตรงนี้คู่อื่นๆน่าสนใจก็จะมีวูฟเจอเซาท์แฮมป์ตัน มีบาร์นสลีย์เจอเชลซีนะครับผู้ชนะระหว่างเอเวอร์ตันกับเชฟเวนส์ จะไปเจอกับผู้ชนะระหว่าง เอ่อวีคอมกับสเปอร์นะครับแล้วก็มีสวอนซีเจอแมนซิตี้เลสเตอร์เจอไบรตันนะครับ โอ้ก็เป็นงานที่ไม่ง่ายนะสำหรับเรานะครับยังดีที่ว่าเล่นในบ้านเพราะว่าเราไม่ค่อยชอบไปเล่นที่ลอนดอนสเตเดียม มักจะสู้เวสต์แฮมไม่ค่อยได้นะครับอ่ะอันนี้คือทั้งหมดที่รวบรวมมาให้ครับประเด็นต่างๆในกันโตน่าล่าข่าวแมนยูในช่วงเช้าวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากด้วยกด subscribe ให้กันนะครับแล้วก็มีเพจ Instagram ติดตามมาได้ถ้าตรงจุดไหนวิเคราะห์ได้ไม่ตรงใจใครก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมก็คือนอนน้อยทุกคนนะขอให้วันนี้มีเช้าที่สดใสในการทำงานครับวันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีครับ